อืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ สามสิบเจ็ด วันนี้เรามีดราม่าร้อนๆมาเสิร์ฟในวงการ EsportTh ค่ะ เพราะฉะนั้น Hashtag วันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Hashtag EsportTh Thailand เย้ เข้าเรื่องกันแบบกระชับฉับไวนะคะ เมื่อวานเนี่ยมีการประชุมสภา วาระการประชุมเนี่ยก็มีวาระหนึ่งค่ะได้พูดถึงกฎหมายควบคุม EsportTh ฉบับใหม่ที่กำลังอยู่ในระหว่างการร่างกฎหมายอยู่นะ แล้วก็อย่างที่เป็นข่าวไปค่ะ กฎหมายนี้มีเนื้อหาหลักๆที่สามารถสรุปได้ สอง ข้อที่ดูไม่ make sense เอาซะเลย ข้อหนึ่งก็คือห้ามสตรีมเมอร์สตรีมเกิน สอง ชั่วโมง ด้วยเหตุผลทางด้านสุขภาพ ข้อที่สองก็คือห้ามจัดแข่งเกมประเภท เอฟ พี เอส นะคะ หรือว่า First Personal Shooting นะ ใครที่นึกภาพไม่ออกลองนึกถึง Counter X-Shot อะไรประมาณเนี้ย เราเองก็โตมากับเกมอะไรเทือกๆนี้นะคะสมัยเด็กๆเราเป็นเซียน Half-Life นะ ดวลได้ ว่ารัฐบาลมองว่าเกมในแนวของ First Personal Shooting เนี่ยมีความรุนแรงเกินไปสำหรับเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ ก็เลยถูกสั่งห้ามนะ อันนี้คือเนื้อหาที่ทุกๆคนอ่ะจะเห็นจากตามสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ แต่ว่าสาระจริงๆของตัวร่างกฎหมายฉบับนี้มันมีมากกว่านั้นนะ ก่อนอื่นค่ะเราไปดูที่มาที่ไปของร่างกฎหมายฉบับนี้แล้วก็ร่างจริงๆที่เขาเอาไปประชุมทั้งหมดในสภากันดีกว่า ที่มาของกฎหมายฉบับนี้นะคะ มันเริ่มจากนายกสมาคม EsportTh Thailand เนี่ยได้รับการติดต่อจากสสท่านหนึ่งค่ะว่ามีองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยเข้าไปร้องเรียนกับอีกองค์กรหนึ่งว่าต้องการให้มีการแบนเกมเกิดขึ้นนะคะ จากนั้นท่านนายกสมาคม EsportTh ก็เลยได้รับการเรียนเชิญเข้าไปพูดคุยเพื่อปรึกษาแล้วก็หารือเรื่องการร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานะคะ เนื้อหาของกฎหมายค่ะ โดยหลักๆกฎหมายฉบับนี้จะเน้นใช้ไปที่เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด แล้วก็เยาวชนในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ เขาบอกว่าห้ามมีการชักจูงเด็กให้ไปเล่นเกม ห้ามจัดแข่งขันเกมในสถานศึกษา ห้ามจัดแข่งเกม เอฟ พี เอส แล้วก็เกม shooting ในสถานศึกษา ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเชิญคนเล่นเกม ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีลงแข่งยกเว้นจะได้รับความเห็นจากผู้ปกครอง ห้ามเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีลงแข่งเกม เอฟ พี เอส และเกม shooting อย่างจริงจัง ก็การแข่งขันเกม เอฟ พี เอส และเกม shooting จะได้รับการดูแลอย่างเข้มงวด ในความเป็นจริงอ่ะเกมระดับตำนานอย่าง Overwatch อ่ะก็เป็น First Personal Shooting นะ ห้ามจัดแข่งเกม First Personal Shooting ในขณะที่ละครไทยยังตบกันแย่งผู้ชายอ๋อถ้าเราจำกันได้เราจะพบว่านักกีฬา EsportTh ไทยในสาย Overwatch อะไปคว้ารางวัลระดับโลกมากันเยอะมากนะคะ ในเนี้ยเขาบอกว่ามันเล็งไปที่เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี แต่มันก็มีช่วง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ด้วยใช่ไหม คือเราก็ไม่รู้ว่าพอเวลากฎหมายออกมาแล้วอ่ะเขาจะนับรวมไอ้ช่วง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ด้วยหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นช่วงชีวิตหลักของนักกีฬา EsportTh อะข้อห้ามเกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆ ค่ะ การที่จะนำเสนอเกมต่างๆ จะต้องนำเสนอผ่านแพลตฟอร์มที่รัฐบาลสามารถเข้าดูแลแล้วก็ควบคุมได้นะ ข้อที่สองก็คือสำหรับแพลตฟอร์มสตรีมเกมเมอร์ต่างๆ เช่น Facebook จะต้องไม่ทำการเชิญชวนให้คนหันมาเล่นเกม แล้วก็จะต้องทำงานไม่เกินเวลาตามที่รัฐกำหนด ที่ตอนนี้คุยกันก็คือ สอง ชั่วโมง เพื่อสุขภาพที่ดีของสตรีมเมอร์นะคะและสาเหตุที่มีการยกร่างกฎหมายนี้เข้ามาในที่ประชุมสภานะคะเขาบอกว่าปีปีหนึ่งเนี่ยรัฐบาลอ่ะได้ใช้เงินภาษีในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการติดเกมเป็นจำนวนมากก็คือเสียภาษีเยอะไปกับการดูแลทางด้านสุขภาพของการบำบัดผู้ติดเกมนั่นเองแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือพบว่าเด็กขาดกิจกรรมทางกายภาพสุขภาพไม่แข็งแรงเล่นเกมไม่เหมาะสมกับวัยใช้ภาษารุนแรงมีพฤติกรรมรุนแรงสรุปก็คือเขาบอกว่าเด็กอ่ะติดเกมก็เลยไม่ไปออกกำลังกายนอกบ้านแกเห็นแดดประเทศไทยไหมให้ไปทำกิจกรรมกลางแจ้งส่วนตัวแล้วว่าพอยเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเกมเลยเว้ยแกดูพื้นที่สาธารณะในประเทศกรุงเทพก่อนว่ามันมีสวนสาธารณะกี่สวนอยากให้เด็กไปใช้กำลังกายแต่มีสถานที่ให้เด็กหรือเปล่าและให้เด็กมันไปวิ่งที่ไหนวะ นอกจากจะพูดถึงเกมที่เป็นเกมออนไลน์ในเชิง e-sport แล้วเนี่ยเกมธรรมดาก็มีกฎหมายเข้ามาควบคุมเหมือนกันนะเขาบอกว่าเกมที่มีการฆ่าเกินเหตุโดยไม่จำเป็นเช่นเกมที่เป็นฆาตกรโรคจิตจะไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นในไทยนะจะเป็น feeling แบบพวก จี ที เอ อะไรเงี้ยแล้วก็เกมที่กระทบต่อสถาบันก็ถูกห้ามด้วยเช่นกันนะเกมที่กระทบต่อสถาบันนี่มันจะเป็นเกมยังไงวะอันนี้ก็คือตัวสรุปร่างกฎหมายจริงๆทั้งหมดที่ออกมา จากร่างกฎหมายที่เราเล่าให้ฟังไปเบื้องต้นอ่ะบางคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมว่าแล้วการห้าม stream มันเกี่ยวอะไรกับนักกีฬา e-sport คืออย่างนี้ค่ะนักกีฬา e-sport เนี่ยเขาไม่ได้มีรายได้เป็นหลักเป็นแหล่งจากการแข่ง e-sport ขนาดนั้นเพราะว่าในไทยเนี่ยมีการจัดแข่งขันค่อนข้างน้อยจะแข่งทีอ่ะก็ต้องไปต่างประเทศบางทีลงแข่งเองก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายการที่จะทำ e-sport เป็นอาชีพนักกีฬาเขาจำเป็นต้องซ้อมทั้งวันต้องเล่นทั้งวันซึ่งรายได้หลักของนักกีฬา e-sport ที่ยังอยากจะอยู่ในวงการนานๆอ่ะก็คือการ stream เกมเพื่อให้คนเข้ามาดูมาทำการ donate ว่าได้รายได้จาก YouTube นะคะ การห้าม stream เกินสองชั่วโมงอ่ะมันเป็นเหมือนการทำลายช่องทางการหาเงินของนักกีฬา e-sport เลยอะถัดมาค่ะเรามาดูกันว่าแล้วทำไมอยู่ๆรัฐบาลไทยที่ไม่เคยสนใจเหลียวแลกับ e-sport มาก่อนเลยถึงได้ออกกฎหมายควบคุม e-sport ขึ้นมาเราคิดว่าสาเหตุหนึ่งอะเกมมันยังคงเป็นตัวร้ายในสังคมไทยอยู่ผู้ใหญ่ในยุคเก่าๆหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าสังคมไทยมันเลวร้ายเพราะสังคมเว้ยมันไม่ใช่เพราะเกม เกมมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆตราบใดที่ละครทีวีหลังข่าวยังมีการสาดน้ำกรดข่มขืนและเป็นละครที่ถูกต้องสามารถฉายได้เรื่อยไปมันก็ไม่ได้ช่วยให้ความรุนแรงมันหายไปไหมแต่อีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่มีการวิเคราะห์กันย้ำว่า part นี้เป็นแค่การวิเคราะห์นะคะมันไม่ใช่ fact นะมีนักกีฬา e-sport กับนักวิเคราะห์บางคนค่ะเขามองว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการจะเก็บภาษีจากการ donate ให้สตรีมเมอร์ก็คือทุกวันนี้เวลาที่เรา donate อ่ะมันเหมือนเราบริจาคให้คนคนหนึ่งมันเป็นการให้แบบเสน่หามันไม่ต้องเก็บภาษีถูกปะเพราะเราก็แค่เหมือนเอาเงินไปยื่นให้เขาเฉยๆแต่รัฐบาลน่ะต้องการจะเก็บภาษีส่วนนี้ก็เลยตั้งใจที่จะโยนกฎหมายแรงๆอย่างเช่นว่าการให้ stream ได้สองชั่วโมง เพื่อที่จะมาเป็นเหมือนแบบ good cop bad cop อะเคยได้ยินคำนี้ปะ feeling แบบว่าเนี่ยตอนแรกอะคุณอะจะ stream ได้แค่สองชั่วโมงเองนะแต่ฉันอะผ่อนผันให้เอาเป็นว่าคุณอะ stream เท่าไหร่ก็ได้แต่รายได้ที่ได้จากการ donate อะคุณต้องเสียภาษีนะมันเป็นเหมือนหลักจิตวิทยาเพื่อที่จะให้คนที่โดนอะเขารู้สึกว่าเอออย่างน้อยก็ยังดีกว่าอันแรกวะอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นแค่การวิเคราะห์นะกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่น่าจะมีผลต่อวงการเกมไทยค่ะก็คือกฎหมาย e-service เป็นการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆจากต่างประเทศที่ไม่มีบริษัทลูกในไทยสรุปคือเขาจะเก็บภาษีจากพวก Agoda Amazon Booking ดอท คอม Netflix จุ๊บ Spotify บริษัทเกมต่างๆที่ไม่มีบริษัทลูกในไทยรวมไปถึง Steam ด้วยนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าในอนาคตเราอาจจะได้เล่นเกมกันในราคาที่แพงขึ้นโดยรายได้ตรงนี้รัฐคาดว่าน่าจะเพิ่มรายได้ให้กับรัฐประมาณ สามพัน ล้านบาทนะคะ แต่อันนี้จริงๆมันก็เป็นกฎหมายที่ไม่ผิดนะเพราะว่าต่างชาติเข้ามาหาประโยชน์จากประเทศไทย การที่เราเก็บภาษีเนี่ยคนไทยอ่ะก็จะได้ภาษีเยอะขึ้นเพื่อที่จะนำไปพัฒนาประเทศชาติต่อไปพัฒนาประเทศละมั้งอืม ใช่แหละ ทั้งหมดที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นคลิปยันถึงตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่ร่างกฎหมายเท่านั้นนะคะซึ่งเขาก็จะมีการลงดาบกฎหมายจริงๆในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะจะมีการเชิญพี่แว่นปูชนียบุคคลแห่งวงการสตรีมเมอร์เข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมด้วยต่อมาเราไปดูความเห็นของชาวทวิตเตอร์ที่มีต่อร่างกฎหมายใหม่ที่ออกมากันดีกว่าค่ะอ้างว่าเกมเป็นสาเหตุของความรุนแรงในสังคมแต่ทุกวันนี้ละครไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังวนอยู่กับบทตบตีแย่งผู้ชายข่มขืนยังมีอีกหลายคนที่ซึมซับและเป็นเหยื่อของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวถ้าคุณยอมรับคุณเองก็น่าจะรู้ว่าสาเหตุหลักมันไม่ได้มาจากเกมอ๋อหอหัดไปดูเกาหลีบ้างหรือประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลายวงการ e-sport ได้รับการสนับสนุนจากทางการมีทัวร์นาเมนต์จริงจังมีเงินรางวัลมหาศาลมันควรถูกพัฒนาอีกอย่างนักกีฬาไทยเก่งๆเยอะมากในระดับโลกข้อความจากนักกีฬาระดับโลกท่านหนึ่งผม stream วันละแปดชั่วโมงก็เหมือนทำงานทั่วไปนะกินอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกายด้วยผมไม่เข้าใจว่ามันจะเป็นปัญหาสุขภาพยังไงในเมื่อบางอาชีพยังทำงานติดโต๊ะกันและบางอาชีพยังต้องทำงานกับฝุ่นควันและแดดมากกว่าแปดชั่วโมงก็มีห่วงพวกเขาเหล่านั้นไม่ดีกว่าหรองงใจสวัสดิการพวกเขาแทบไม่ได้เลยสงสัยว่ารัฐบาลไม่เป็นห่วงสุขภาพหมอกับพยาบาลที่เขาขึ้นเวรยาวเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงกันบ้างหรอ ถ้าจะมาพูดว่าเล่นเกมหน้าคอมสองชั่วโมงทำให้สุขภาพเสียทั้งงานออฟฟิศที่ทำงานหน้าคอมโน้ตบุ๊กวันละประมาณแปดชั่วโมงเด็กที่เรียนหนังสือออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่งหน้าคอมร่วม สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันเองคิดว่าสุขภาพเขาดีมากมั้งคุณจะบอกว่าห่วงสุขภาพแต่คุณจะดูแลค่าใช้จ่ายเขายังไงเขาไม่ได้ทำงานแค่ปีละหกวันแล้วจะมีกินมีใช้เหมือนน้องชายนายกนะอุ้ยการจำกัดอายุจำกัดเวลาจำกัดสถานที่สำหรับเกม เอฟ พี เอส มันสะท้อนให้เห็นชัดว่าผู้ใหญ่ยังคงมองว่าเกมเป็นตัวสร้างความรุนแรงทำให้เด็กก้าวร้าวทั้งทั้งที่มันไม่ใช่สงสารนักกีฬา e-sport ทุกคนเลยเขาต้องพยายามแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้พยายามแค่ไหนให้กีฬาชนิดนี้เป็นที่ยอมรับสุดท้ายแม่งต้องมาเจอเต่าล้านปีทำให้พังหมด ย้ำตลอดคือเด็กติดเกม เด็กร้านเกมนั่นเป็นปัญหาครอบครัวไม่ได้เกี่ยวกับเกม ไทยชอบเอาไปผูกพวกนี้ e-sport คือกีฬามันต้องฝึกฝนตั้งใจเหมือนกับกีฬาชนิดอื่นๆ ไม่ใช่แค่โหวกเวกโวยวายเย้ยวเย้ยวเล่นไปวันๆแล้วจะเก่งจะไปแข่งได้ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้นักกีฬา e-sport นอนวันละมากกว่า แปด ชั่วโมงอีกค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะพักผ่อนไม่พอหรอกสาระแน่นักต่างชาติคือสนับสนุนเต็มเหนียวเลยนะ แข่งทีอลังการล้านแปดยันมีซีรีส์เกี่ยวกับ e-sport คือแบบไทยลืมตามองดูสักนิด ห้ามแข่ง เอฟ พี เอส วันเด็กขนมาหมดทั้งกองทัพ เป็นอันว่าจบ part ของสรุปร่างกฎหมายที่เกิดขึ้นนะคะ ถัดมาเรามาดู part ดราม่ากันบ้างดีกว่าค่ะ มีดราม่าเกิดขึ้นกับพี่เอกฮาร์ร็อกเกอร์ของเราเป็นระลอกที่สองนะคะ หลังจากที่พี่เอกเนี่ยได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้ โดยพี่เอกได้ออกมาทวิตว่า limit การ stream แค่ สอง ชั่วโมงมีผลยังไงบ้าง หาห้องเล่นกันได้ไม่ทันหรอก ล่องเรือก็ทำ quest ไม่เสร็จ ที่สำคัญเล่นเกมอะไรแวะฟาร์มก็ไม่ได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพกันก็ได้ เราได้นอนวันละ สิบ ชั่วโมง Hashtag eSport Thailand พี่เอกว่าไงนะคะ อ๋อ แต่งค่ะ อันนี้ก็เป็นทวิตที่พี่เอกทวิตมาค่ะ ซึ่งจริงๆฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะดีถูกปะว่าแบบว่าเขาก็ออกมาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ข้ออ้างเรื่องสุขภาพฟังไม่ขึ้น แต่ค่ะแต่พี่เอกของเราก็โดนแซะจากบุคคลบางกลุ่มนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีดราม่าตอนที่มี แฮชแท็ก save วันเฉลิมออกมา ก็คือมีคนบางกลุ่มอ่ะอยากให้พี่เอกอ่ะช่วยเป็นกระบอกเสียงในเรื่องนี้ให้รัฐบาลช่วยทำอะไรสักอย่างกับการที่อยู่ๆมีคนโดนอุ้มหายไปไม่ใช่ปล่อยเบอร์เฉยๆ ตอนนั้นพี่เอกก็ไม่ได้ออกมาติด แฮชแท็ก save วันเฉลิมก็เลยมีคนหลายๆคนมองว่าพี่เอกแกเป็นพวก ignorant อะไรประมาณนี้นะ หลังจากที่พี่เอกได้ทวิตเกี่ยวกับกฎหมายนี้ก็เลยมีคนเข้ามาแซะนะคะ คนอื่นถูกลิดรอนสิทธิ์แต่ไม่เกี่ยวกับตัวเองก็เงียบนะ แต่พอเป็นตัวเองถูกลิดรอนบ้างล่ะดิ้นเลย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเมืองนะคะแล้วพี่เอกไม่กลัวที่จะออกมาพูดแล้วเหรอคะ หนูนึกว่าพี่ทำเป็นแค่เฟซทวิตเฉยๆพวกนกอ้วนไม่กลัวพี่เอกโดนอุ้มแล้วหรอคะ อันนี้ก็การเมืองนะคะ ในเมื่อพี่เอกออกมาพูดเรื่องนี้ก็ได้ก็อยากให้พี่เอกพูดถึงเรื่องอื่นที่สำคัญด้วยได้ไหม ต่อจากนี้ก่อนที่มันจะปิดกั้นพวกเราไปมากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้ทวิตของพี่เอกนะคะ ที่หลายๆคนก็มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องพี่เอกอยู่นะคะ คืออย่างนี้ต้องแยกแยะก่อนว่าเรื่องของวันเฉลิมกับกฎหมายเกมที่กำลังเป็นประเด็นเนี่ยมันต่างกันยังไง คือทุกคนรู้ดีว่าคดีวันเฉลิมอ่ะมีใครอยู่เบื้องหลังสุ่มสี่สุ่มห้าพูดกันได้หรอ ทุกคนก็รักตัวกลัวตายกันทั้งนั้น หรือคุณไม่รักตัวกลัวตาย เห็นใต้ทวิตพี่เอกแต่ละคนแซะกันเก่งนัก จากกรณีของเอกใน แฮชแท็ก eSport ทำให้รู้ว่าติ่งหลายๆตัวไม่ได้ติดตามเพราะ personality จริงๆ แต่ติดตามเพราะกระแส พอไม่ถูกใจตัวเองก็กระทืบทันที พวกนี้แหละที่เป็นตัวร้ายทำลาย fanbase ของเอก แล้วซวยใครซวยคนที่มาดูตั้งแต่สมัยแรกๆอย่างพวกกูนี่แหละ ขอแสดงความชื่นชมคสช.และรัฐบาลสืบทอดอำนาจที่สามารถดึงเหล่าเกมเมอร์ให้เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองได้ยินดีด้วยครับ พวกคุณทำสิ่งที่พวกเราได้พยายามทำมาหลายปีได้สำเร็จในช่วงข้ามคืน แล้วก็ยินดีต้อนรับอีพวกเกมเมอร์ ignorant เข้าสู่สมรภูมิใหม่ที่พวกเราพยายามจะบอกมาแล้วหลายปี ฮาร์ดล็อกเกอร์คือใคร นัก cast เกมคือนัก YouTube ขับเคลื่อนทางสังคมและการเมืองของชาวทวิตคือทักษิณแห่งวงการเกมคือสนามอารมณ์ของชาวทวิตชาวทวิตบางกลุ่มก็แปลกนะครับจะเป็นจะตายที่พี่เอกไม่ได้พูดเรื่องวันเฉลิมแต่สะใจเวลาเขาจะออกมาพูดเรื่องกฎหมายสตรีมเมอร์สรุปพวกคุณก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรรัฐบาลหรอกเพราะพอเป็นคนที่พวกคุณไม่ชอบพวกคุณก็ยินดีที่จะให้เขาโดนได้เหมือนกันเนี่ยบอกแล้วว่าการเมืองแม่งเกี่ยวกับทุกคนวันดีคืนดีก็ไปเกี่ยวยันวงการเกมอันนี้ก็คือเป็นความเห็นที่เข้ามาพูดถึงในเคสของพี่เอกค่ะแต่ค่ะแต่เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วมีแฮชแท็กใหม่เกิดขึ้นมาจากเรื่องของคุณเอกเนี่ยแหละนั่นก็คือแฮชแท็กคุณโดนอุ้มก็เรื่องของคุณค่ะแฮชแท็กเนี้ยมันเกิดจากการที่มีคนเข้าไปแซะพี่เอกนั่นแหละแล้วก็มีแฟนคลับของพี่เอกคนนึงมาทวิตว่าคุณโดนอุ้มก็เรื่องของคุณค่ะเพราะเข้าใจว่าคุณตัดสินใจแบกรับความเสี่ยงตั้งแต่ออกมาเรียกร้องแล้วแต่พี่เอกเขาอาจจะคิดคนละแบบกับคุณนั่นคือเขาไม่ได้พร้อมรับความเสี่ยงแล้วคุณจะไปบังคับไปกดดันเขาซึ่งคุณพร้อมรับความเสี่ยงแทนเจ้าตัวไหมคะวงเล็บจะเข้าใจที่เราพูดไหมนะ และหลังจากที่ทวิตนี้ถูกโพสต์ออกมานะคะก็โด่งดังขนาดขึ้นเป็นแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตอันดับสองอะ ทุกคนก็น่าจะพอเดากันได้เนาะว่าผลจะเป็นยังไงนะคะแถมท้ายให้อีกนิดนึงกับความเห็นจากกลุ่มกปปสกองทัพนกหวีดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับทวิตของพี่เอกนะคะนักเล่นเกมชังชาติมอมเมาลูกหลานไม่อยากทำตามกฎหมายก็ออกจากประเทศไทยไปอืมเราละสงสารลูกหลานของป้าคนนี้จริงๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแฮชแท็กวันนี้กับ Esportth Thailand คิดว่าเราคงไม่ต้องพูดอะไรอ่ะเพราะทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนเราว่าแบบมันเป็นกฎหมายที่เอียงวะยังไงก็มาติดตามรอดูผลสรุปในวันที่สิบสามนี้กันนะอาจจะได้มีภาคสองออกมาอีกหรืออาจจะจบอย่างสันติสุขวงการสตรีมเมอร์ไทยอย่างปลอดภัยต่อไป และสำหรับใครที่ชอบการสรุปแฮชแท็กหรือว่าดราม่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะเราลืมบอกไปนะว่าพายุมันมีพี่น้องของมันด้วยชื่อน้ำพุนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้น้องป่วยเป็นหวัดแมวก็เลยไม่ได้เอามาออกกล้องนะคะจริงๆตอนถ่ายคลิปอะไอ้สองตัวนี้อยู่กับเราทั้งคลิปเลยนะกล้องมันอาจจะไม่เห็นไอ้น้ำพุกับพายุนะคะอยู่ตรงนี้นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบายจบแล้วตื่นไหม ตื่นไหม <laughs> แล้วจะขยับยังไงล่ะเนี่ย ปิดแล้ว